ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ผู้เล่า ปราชญ์โบราณ ทุกท่านสามารถสนับสนุนได้โดยการไม่ข้ามโฆษณาและกดติดตามหรือช่องทางการสนับสนุนอื่นๆ สุดท้ายแล้วขอให้มีความสุขกับการฟังนะครับ บทที่ห้าสิบหก ใช้ยา คนสองคนรักใคร่ปรารถนากันและกันทว่าฟ้ากลับกลั่นแกล้งให้คู่รักคู่นี้ต้องทนทุกข์ทรมานหากเป็นเช่นนี้ก็ต้องให้นางนางฟ้าตกสวรรค์เป็นผู้ลงมือช่วยพวกเขาแล้วหากแผนการครั้งนี้ประสบความสำเร็จเหยาจีก็จะตั้งครรภ์องค์ชายน้อยหรือองค์หญิงน้อยซึ่งฮ่องเต้จะปล่อยให้หลานของตนถูกทิ้งไปได้อย่างไรและจะต้องรับสั่งให้อาฮวาจูงมือเหยาจีเข้าประตูวิวาห์เป็นแน่ เมิ่งอวินเสียงคิดได้เช่นนี้หัวใจของนางก็พองโต เมื่อเห็นว่าจิงฮวาเผลอนางก็เทผงในมือลงในถ้วยชาอย่างเงียบเชียบแล้วมองดูเขาดื่มมัน เมิ่งอวินเสียงเห็นดังนั้นก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเห็นว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วนางจึงส่งสายตาให้สตรีที่กำลังเล่นกูฉินอยู่สตรีผู้นั้นพยักหน้าและถอยออกไปอย่างเงียบเชียบส่วนนางก็ลุกขึ้นเพื่อเตรียมจะออกจากห้องไปทันทีที่นางยกก้นขึ้น ทันใดนั้นเขาก็คว้าข้อมือนางไว้พละกำลังของเขาแข็งแกร่งมากจนเมิ่งอวินเสียงอดไม่ได้ที่จะร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อนางส่งเสียงร้องออกมารูม่านตาของคนที่จับข้อมือของนางก็หดตัวลงและแรงบีบจากมือของเขาก็หนักขึ้นเล็กน้อยเมิ่งอวินเสียงมองกลับไปก็เห็นว่าใบหน้าหล่อเหลาของจิงฮวาเต็มไปด้วยความผิดปกติเขาหน้าแดงและมีเหงื่อบางๆปกคลุมเต็มหน้าผากแม้ว่าเขาจะพยายามอดทนอย่างสุดความสามารถแล้วก็ตามหน้าอกของเขายุบขึ้นลงอย่างรวดเร็วหน้าผากมีเหงื่อออกและหายใจถี่เช่นนี้ยาเร้ากำหนัดออกฤทธิ์แล้ว เมิ่งอวินเสียงอยากจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาไม่มีทางเหตุใดมันถึงออกฤทธิ์เร็วนักแล้วจู่ๆนางก็นึกขึ้นได้ว่านางใส่ยาลงไปทั้งห่อ เมิ่งอวินเสียงเหลือบมองออกไปนอกประตูอย่างกังวลนางเกือบจะดิ้นหลุดจากพันธนาการของจิงฮวาแต่นางก็คาดไม่ถึงว่าแรงจับของจิงฮวาจะแน่นขึ้นเรื่อยๆนางจึงอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาว่าอาฮวา ดูเหมือนจิงฮวาจะรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับเขาดวงตาราวดอกท้อของเขารีลงแต่ก็ไม่สามารถต้านทานฤทธิ์ยาได้ภาพตรงหน้าของเขากลายเป็นพร่ามัวและมีเสน่ห์เสียยิ่งกว่าเดิม เมื่อได้ยินเสียงของเมิ่งหวินเสียงเขาก็ขมวดคิ้วและอดทนต่อความร้อนในช่องท้องส่วนล่างของเขาหลังจากมองเห็นคนตรงหน้าชัดเจนขึ้นเขาก็รีบปล่อยมือนางทันทีเมิ่งอวินเสียงเสียการทรงตัวและล้มลงกับพื้นหลังจากนั้นครู่หนึ่งนางก็ได้ยินเสียงคำรามแผ่วเบาว่าออกไป เมื่อได้ยินเช่นนี้เมิ่งอวินเสียงก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยพลางคิดว่าตอนนี้มีเพียงเหยาจีเท่านั้นที่แก้ปัญหาได้ นางจึงเปิดประตูและรีบออกไปทันที ตอนแรกเมิ่งอวินเสียงคิดว่าอีกไม่นานจะพบเหยาจีแต่หลังจากเดินหาอยู่นานก็ไม่มีวี่แววของนางเลย นางจึงตระหนักได้ว่าทุกอย่างไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิดไว้เป็นไปได้หรือไม่ว่าเหยาจีโกหกหรือแม่เล้ามีแผนร้ายจะเล่นงานนาง แต่นางไม่มีเวลาคิดมากอีกต่อไปแล้วเมื่อเมิ่งอวินเสียงกลับมาที่ประตูห้องเดิมและเอาหูแนบประตู นางก็พบว่าภายในไม่มีเสียงการเคลื่อนไหวใด นางจึงคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับจิงฮวา หัวใจของนางเต้นรัวหลังจากหายใจเข้าลึกๆแล้วนางก็เปิดประตูเข้าไปและพบว่าจิงฮวายังคงนั่งอยู่ที่เดิมแต่ใบหน้าของเขาแดงก่ำเสียยิ่งกว่าเดิมและการหายใจของเขาก็ถี่รัวขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยด้วยขณะที่เมิ่งอวินเสียงเปิดประตูเข้ามาจิงฮวาก็เงยหน้าขึ้นมองนางดวงตาของเขาก็เป็นสีแดงก่ำเช่นกันซึ่งมันได้ทำลายภาพลักษณ์ที่อ่อนโยนในอดีตของเขาไปจนหมดสิ้นและกลายเป็นดั่งสัตว์ประหลาดราวกับว่าเขาได้เสียสติไปแล้ว เมิ่งอวินเสียงตกใจและคิดจะหันหลังวิ่งออกไปแต่ก่อนที่นางจะทำได้จิงฮวาก็กระโจนจากที่นั่งเข้ามาหานางจนนางล้มลงจากนั้นก็คว้าข้อเท้าของนางไว้เห็นได้ชัดว่าอีกไม่ไกลนางก็หนีไปได้แล้ว แต่ความว่องไวของจิงฮวานั้นรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ราวกับเสือชีตาที่เมื่อเห็นเหยื่อของมันอีกครั้งเหยื่อตัวนั้นก็ถูกตัดสินให้ตายไปแล้ว ทั้งสองล้มลงกับพื้นเมิ่งอวินเสียงมองจิงฮวาที่กำลังจับข้อเท้าของนางด้วยความหวาดกลัวรอยยิ้มกระหายเลือดปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา บทที่ห้าสิบเจ็ด ห้าม จิงฮวาข้าคือเมิ่งอวินเสียงเมิ่งอวินเสียงอธิบายขณะฝืนยิ้มในที่สุดนางก็รู้ว่าการทำร้ายตัวเองเป็นเช่นไรในเมื่อขุดหลุมฝังตัวเองแล้วก็ต้องยอมรับเมื่อนางเห็นว่าจิงฮวาเสียสติไปแล้วเมิ่งอวินเสียงก็รู้ว่านางไม่มีโอกาสหลบหนีแล้ว เหยาจีคือคนที่จิงฮวารักที่สุดหากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปเกิดขึ้นจริงๆไม่ใช่แค่จิงฮวาเท่านั้นที่จะเสียใจแต่เหยาจีก็จะรู้สึกเสียใจด้วย เมื่อนางได้สติกลับคืนมาจู่ๆก็รู้สึกเย็นวาบที่ส่วนล่างของร่างกายและรู้สึกเจ็บปวดที่น่องเมิ่งอวินเสียงหันไปดูก็พบว่าจิงฮวาได้ฉีกกระโปรงของนางไปเกินครึ่งแล้ว แต่โชคดีที่นางสวมเสื้อผ้าบุรุษผ้าจึงหนากว่าเสื้อผ้าสตรีและมีกางเกงซ้อนอยู่ใต้กระโปรงจึงทำให้จิงฮวายังไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ฉีกออกไปได้แล้วครึ่งหนึ่ง ขณะนี้ราวกับว่าเขารู้ความคิดของเมิ่งอวินเสียงจิงฮวาจึงออกแรงฉีกมากกว่าเดิมแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะเนื้อผ้าของกางเกงเหนียวเกินไปเมื่อเขาเห็นว่าตนจะหมดหนทางเขาจึงตัดสินใจกระโจนขึ้นคร่อมร่างเมิ่งอวินเสียง เนื่องจากวันนี้เมิ่งอวินเสียงสวมเสื้อคลุมเขาจึงใช้มือฉีกมันออกเผยให้เห็นผิวขาวเปล่งประกายราวหิมะที่ดูเย้ายวนยิ่งกว่าเดิมริมฝีปากบางสีแดงสดใสนั้นอ่อนนุ่มน่าดึงดูดในตาคู่งามของนางเป็นประกายแก้มของนางแดงระเรื่อแต่คิ้วที่ขมวดของนางแสดงถึงความไม่เต็มใจอย่างยิ่ง จิงฮวาจ้องมองนางอย่างตะลึงงันตาแดงก่ำของเขาจ้องคอขาวที่โผล่พ้นเสื้อผ้าของนางแล้วกัดลงไป เมิ่งอวินเสียงร้องห้ามออกมาแต่ชายบนร่างของนางดูเหมือนจะไม่ได้ยินและยังคงกัดต่อไป นางจึงทำได้เพียงหลับตาลง เมื่อเมิ่งอวินเสียงคิดว่าเหตุการณ์กำลังจะดำเนินต่อไป นางก็ได้ยินเสียงปลอบโยนแผ่วเบาจากคนบนตัวนางอาเสียงไม่ต้องกังวลข้าจะไม่มีทางทำร้ายเจ้า เมิ่งอวินเสียงขมวดคิ้วเมื่อเห็นว่าเขายังคงมีสติอยู่ต้องเป็นคนเช่นไรถึงจะยังคงมีสติสัมปชัญญะหลังจากกินยาเร้ากำหนัดปริมาณมากถึงเพียงนี้ชายผู้นี้ไม่ธรรมดาอย่างที่คิดไว้ ทันใดนั้นเมิ่งอวินเสียงก็รู้สึกว่าน้ำหนักที่กดทับลงบนร่างกายของนางเบาลงจากนั้นก็มีแสงเย็นวาบผ่านดวงตาของนางแล้วนางก็ตกใจมากเมื่อเห็นว่ามันคือมีดสีเงินและมีดเล่มนั้นอยู่ในมือของจิงฮวาเขากำลังจะยกมีดกรีดแขนตัวเอง เมิ่งอวินเสียงตื่นตระหนกและลุกขึ้นยืนเพื่อจะหยุดเขาแต่นางก็ยังไม่เร็วเท่าจิงฮวา นางทำได้เพียงจ้องมองจิงฮวากรีดคมมีดเข้าไปที่แขนของตัวเองด้วยสายตาว่างเปล่าเมื่อเห็นเลือดสีแดงสดไหลจากแขนของจิงฮวาหัวใจของเมิ่งอวินเสียงก็สั่นสะท้านนางจ้องหน้าจิงฮวาขณะถามว่าเหตุใดเจ้าต้องทำร้ายตัวเองด้วย จิงฮวาเก็บมีดอย่างเฉยเมยและปล่อยให้เลือดไหลออกมาก่อนจะจ้องตาของเมิ่งอวินเสียงแล้วตอบว่าหากไม่ทำเช่นนี้ฤทธิ์ของยาก็จะไม่ลดลงตราบใดที่ไม่ได้ทำร้ายเจ้าก็ถือว่าดีแล้ว หลังจากทำเช่นนี้ฤทธิ์ของยาที่มีต่อจิงฮวาก็ลดลงไปมากและความเจ็บปวดที่แขนของเขาก็เบี่ยงเบนความสนใจส่วนใหญ่ของเขาไปจากนั้นเขาก็ทรุดตัวลงเนื่องจากความอ่อนล้า เมิ่งอวินเสียงเห็นดังนั้นก็อุทานออกมา บทที่ห้าสิบแปด เจ้าคิดร้ายต่อข้า หลังจากทิ้งจิงฮวาที่ได้สติแล้วไว้ในเจ้าสำราญราวเมามายในความฝันเมิ่งอวินเสียงก็ไปคาดคั้นแม่เล้าเรื่องคนที่หายตัวไปและทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นมากมายที่เจ้าสำราญราวเมามายในความฝันในที่สุดแม่เล้าก็ยอมเปิดเผยที่อยู่ของเหยาจีให้เมิ่งอวินเสียงได้รับรู้ ทันทีที่เมิ่งอวินเสียงกลับมายังตำหนักบูรพาชิงหลัวก็รีบกระโดดมาตรงหน้านางไท่จือเฟยเหตุใดท่านเพิ่งกลับมาเล่าเพคะข้าน้อยเป็นห่วงยิ่งนัก เมิ่งอวินเสียงถึงกับสะดุ้งนางไม่คิดว่าชิงหลัวจะมาดักรอนางอยู่ที่ประตูหลัง นางมองด้วยความขบขันก่อนจะถามว่าเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าจะเข้ามาจากตรงนี้ ชิงหลัวกลอกตาข้าน้อยย่อมรู้ยุยุแล้วเพราะว่าไท่จือเฟยไม่กล้าเข้ามาทางประตูหน้าเพคะหลังจากหยุดไปชั่วขณะนางก็อุทานอีกครั้งไท่จือเฟยชุดของท่านไปโดนอะไรมาเพคะ นางเห็นเมิ่งอวินเสียงสวมเสื้อเครื่องคลิ่มขสุมทว่าเมื่อมองเข้าไปใกล้ๆก็เห็นว่าชุดส่วนล่างขาดรุ่งริ่งไท่จือเฟยชุดของท่านท่านออกไปข้างนอกแล้วถูกสุนัขกัดหรือเพคะ เมิ่งอวินเสียงสำลักน้ำลายเพิ่งถูกสุนัขกัดอย่างนั้นหรือสุนัขกัดบ้านเจ้าน่ะสิหากไม่ใช่เพราะจิงฮวาทำเสื้อผ้าของนางฉีกขาดและเมิ่งอวินเสียงไม่อาจเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของนางได้ นางก็คงจะไปหาหญิงสาวในโถงสีแดงเพื่อขอยืมเสื้อผ้าแล้วแต่นางทำได้เพียงไปที่โถงสีเขียวและบังเอิญเจอจือฐาน นางจึงหยิบเสื้อคลุมของจือฐานมาปกปิดชุดที่ขาดวิ่นก่อนจะวิ่งกลับมามิฉะนั้นสภาพเช่นนั้นของนางก็คงจะดึงดูดทุกสายตาของคนบนถนนเป็นแน่ เมิ่งอวินเสียงไม่ต้องการต่อความยาวสาวความยืดกับแม่สาวน้อยอีกเมิ่งอวินเสียงจึงโบกมือตัดบทแล้วถามว่าบอกมาว่าเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นชิงหลัวก็นึกถึงจุดประสงค์ของตนขึ้นมาได้ นางจึงรีบจูงเมิ่งหวินเสียงกลับตำหนักเร็วเถิดเพคะไทจือเฟยมิฉะนั้นคนของไทจือจะรอนานนะเพคะ ไทจือหรือชายผู้นั้นมาหาข้าเพื่ออะไรตอนแรกเมิ่งอวินเสียงไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดแต่เมื่อนางนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ขึ้นมาได้ก็คิดว่าคงไม่ใช่ว่าชายผู้นั้นมาเพราะเรื่องที่ข้าย้ายของจากครัวของเขาและคิดจะมาแก้แค้นข้าใช่หรือไม่เมิ่งอวินเสียงคิดเช่นนี้และได้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นในใจ ท่านลืมไปแล้วหรือเพคะ วันนี้เป็นเทศกาลบุปผาพลีบานประจำปีซึ่งปีนี้มีการจัดงานเลี้ยงในตำหนักของไท่จือท่านเป็นนายหญิงงอของตำหนักคนแรกดังนั้นแน่นอนว่าท่านจะต้องไปออกงานด้วยไม่สิไท่จือส่งคนมารอท่านตั้งแต่เช้าตรู่แต่เขาคาดไม่ถึงว่าท่านอจะไม่อยู่ที่นี่ข้าน้อยกับไปเฉาได้หาข้อแก้ตัวมากมายเพื่อหยุดพวกเขาไว้ข้างนอกและตอนนี้พวกเขาก็มาหาท่านอีกครั้งแล้วเพคะโชคดีที่นางรู้จักไท่จือเฟยดี นางจึงรีบมาดักรอที่ประตูหลังมิฉะนั้นหากไท่จือรู้ว่าไท่จือเฟยออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เมิ่งอวินเสียงเพิ่งรู้ว่าเทศกาลบุปผาพลีบานเป็นเทศกาลใหญ่ที่จัดขึ้นทุกปีในอาณาจักรนี้มันเป็นงานรวมตัวของเหล่าคนหนุ่มสาวสูงศักดิ์ที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่างานนัดบอดที่ยิ่งใหญ่ แล้วจะมีการแสดงหรือไม่จู่ๆเมิ่งอวินเสียงก็เอ่ยถาม แน่นอนว่ามีเพคะข้าได้ยินมาว่าคราวนี้ไท่จือเชิญนางคณิกาชั้นสูงอันดับหนึ่งของเจ้าสำราญราวมาไมในความฝันมา แม้ว่านางคณิกาชั้นสูงผู้นี้จะมาทุกครั้งที่ไท่จือจัดงานเลี้ยงแต่ทุกคนก็ต่างตื่นตาตื่นใจทุกครั้งที่นางมาที่สำคัญคือข้าน้อยยังไม่เคยรับชมมาก่อนเลยแต่ครั้งนี้ข้าน้อยจะได้เห็นเป็นบุญตาด้วยบารมีของไท่จือเฟยเพคะเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ชิงหลัวก็อดตื่นเต้นไม่ได้และเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น นางไม่เห็นรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ในแววตาของนายหญิงข้างหลังนางใช่แล้ว นางคงจะคุ้นเคยกับนางคณิกาชั้นสูงผู้นี้เป็นอย่างดี นางจึงต้องการดูว่าสตรีผู้นี้กำลังวางแผนทำสิ่งใดอยู่ บทที่ห้าสิบเก้า งานเลี้ยง แม่เล้าบอกนางว่าวันนี้เหยาจีไม่ได้รอนางในเจ้าสำราญราวเมาไม้ในความฝันเพราะนางมาที่ตำหนักบุรพาหากนางรู้ว่าวันนี้มีงานเลี้ยงในตำหนักบุรพาแล้วเหตุใดตอนแรกนางจึงตอบตกลงเหยาจีมีแผนการอะไรอยู่หรือว่านางไม่ได้มีเจตนาจะคืนดีกับจิงฮวาเลย เมิ่งอวินเสียงส่ายหน้าแล้วขมวดคิ้วเล็กน้อยนางยกมือสองข้างขึ้นเท้าคางใบหน้ากลมของนางจึงดูนุ่มนิ่มหน้าตาของนางดูไม่มีพิษมีภัยนางจ้องมองเหยาจีที่กำลังเล่นกู่ฉินอยู่บนเวทีด้วยสายตาอันเฉียบคมสตรีผู้นี้ไม่ได้ธรรมดาอย่างที่คิดไว้ นอกจากหน้าตาที่งดงามนั้นวันนี้ในสายตาของทุกคนนางดูมีเสน่ห์ยิ่งนักด้วยการประทินโฉมอย่างประณีตทำให้หลายคนอดไม่ได้ที่จะจินตนาการถึงตอนที่ได้จุมพิตและสัมผัสนาง ชิงหลัวพยักหน้าด้วยความพึงพอใจแม้ว่าเวลาจะค่อนข้างมีจำกัดแต่นางก็โชคดีที่อยู่รับใช้ไท่จือเฟยมาเป็นเวลานานจึงได้ฝึกฝีมือการประทินโฉมจนชำนาญนอกจากนี้ใบหน้าของเมิ่งอวินเสียงก็งดงามมากอยู่แล้วจึงไม่จำเป็นต้องทาแป้งหนาเตอะและทาแก้มแดงเหมือนที่เจียงหลู่เยี่ยทำเพราะเมื่อมองไปนานๆแล้วก็จะรู้สึกว่าน่าเบื่อหน่าย แต่ที่น่ายินดียิ่งกว่านั้นก็คือวันนี้ไท่จือเฟยมีจริยวัตรงดงามนางไม่ตามรังควานไท่จือและไม่ยุ่งเกี่ยวกับเจียงหลู่เยี่ยดูเหมือนว่าไท่จือเฟยจะเรียนรู้ที่จะประพฤติตนอย่างเหมาะสมแล้ว หากเมิ่งอวินเสียงรู้ความคิดของชิงหลัวก็คงจะถลกหนังนางเป็นแน่เหตุใดนางต้องมีปัญหาด้วยหากแม่ดอกบัวขาวนั่นไม่หาเรื่องก่อนเมิ่งอวินเสียงไม่ใช่คนที่ชอบมีปัญหากับใครแต่หากมีใครกล้ามากระตุกหนวดเสือก็ไม่ใช่ความผิดของนางที่จะทำตัวหยาบคาย จิงหลงที่นั่งอยู่บนบัลลังก์หลักเงยหน้าขึ้นพลันสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเมิ่งอวินเสียงใบหน้าของเขามืดมนลงไท่จือเฟยผู้สง่างามนั่งเรียบร้อยอยู่ท่ามกลางเหล่าข้าราชบริพารเขาค่อนข้างเสียหน้าเล็กน้อยและไม่แน่ใจว่าคิดถูกหรือผิดที่เรียกนางมางานเลี้ยงด้วย เมื่อเจียงหลู่เยี่ยที่พิงกายอยู่ในอ้อมแขนของเขาเห็นเช่นนั้น นางก็เหลือบมองเมิ่งอวินเสียงอย่างสงบร่องรอยของความหึงหวงฉายแววในดวงตาของนางเดิมทีนางคิดว่านางจะเป็นคนเดียวที่ไท่จือพามางานเลี้ยงในวันนี้และคิดว่าไท่จือจะยังคงให้ความสนใจเพียงแค่นางแต่เพียงผู้เดียวเช่นเดิม แต่หลังจากนั้นไม่นานนางก็รู้สึกรำคาญอย่างยิ่ง เมื่อเห็นว่าไท่จือมัวแต่มองสตรีผู้นั้นอยู่นานนี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อนางหันกลับมามองจิงหลงสายตาของนางก็แปรเปลี่ยนเป็นออดอ้อนทันทีคิ้วของนางดูอ่อนโยนและดวงตาคู่นั้นก็ราวกับจะสามารถดึงดูดทุกคนได้ไท่จือเพคะเหตุใดไท่จือเฟยถึงมองหม่อมฉันด้วยสีหน้าไม่พอใจไม่ทราบว่าเป็นเพราะหม่อมฉันอยู่ที่นี่ด้วยหรือไม่พี่สาวถึงได้ดูไม่มีความสุขเลยเพคะ หลังจากพูดจบแล้วนางก็แสร้งทำเป็นจะร้องไห้ถ้อยคำทั้งหมดที่นางใช้แสดงถึงความรู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง เมื่อจิงหลงเห็นดังนั้นก็รู้สึกเป็นทุกข์ยิ่งนักเขาจ้องมองเมิ่งอวินเสียงอีกครั้งด้วยความโกรธแล้วปลอบโยนนางเสียงแผ่วเบาเยเวี่ยเอ๋อมันไม่ใช่ความผิดของเจ้าเลยเราหลีกเลี่ยงที่จะยุ่งเกี่ยวกับสตรีผู้นั้นเถิดจะได้ไม่ต้องโต้เถียงกับนาง เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของเจียงหลู่เยี่ยที่มีน้ำตาคลอเบ้าก็เป็นประกายด้วยความพึงพอใจเห็นหรือไม่ว่าในสายตาของไท่จือไม่ได้มีเจ้าเลยแม้สักนิด ชิงหลัวเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นางจึงเอ่ยขึ้นว่าไท่จือเฟยท่านได้ยินหรือไม่เพคะเหตุใดสตรีผู้นั้นถึงเป็นเช่นนี้เราไม่ได้ยั่วยุนางแต่นางกลับเป็นฝ่ายมายั่วยุเรานางออดอ้อนออซ้อต่อหน้าไท่จือเช่นนั้นไม่รู้ว่าไท่จือจะคิดอย่างไรกับพวกเรานะเพคะในขณะนั้นมีความเป็นไปได้สูงที่ไท่จือเฟยจะได้ตำแหน่งในใจของไท่จือแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้เจียงหลู่เยี่ยอีกครา บทที่หกสิบ คนหื่นกาม หลังจากที่นางกล่าวจบนางก็รีบลุกขึ้นเมื่อเห็นร่างบนเวทียืนขึ้นแล้วรีบเดินตามนางออกไปอย่างรวดเร็ว เมิ่งอวินเสียงเห็นว่าจู่ๆเหยาจีก็เดินเร็วมาก เห็นได้ชัดว่านางเดินไปที่สวนหลังตำหนักแล้วนางจะหายตัวไปกลางทางได้อย่างไร เมิ่งอวินเสียงรู้สึกหงุดหงิดไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามวันนี้นางจะต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างนางกับจิงฮวาหากเหยาจีโกหกนางจริงๆนางจะรู้สึกเสียใจยิ่งกว่าเดิมเพราะความประมาทของนางทำให้จิงฮวาได้รับบาดเจ็บยิ่งเมิ่งอวินเสียงนึกถึงเรื่องนี้นางก็รู้สึกโกรธมากขึ้น นางยกเท้าขึ้นและกำลังจะเดินค้นหาต่อทันใดนั้นนางก็ได้ยินเสียงชายสองสามคนดังมาจากหลังโขดหินตามด้วยเสียงอุทานของคนที่ล้มลงกับพื้นเมื่อตั้งใจฟังอย่างระมัดระวังก็ได้ยินว่าเจ้าของเสียงนั้นเป็นผู้หญิง เมิ่งอวินเสียงหยุดชะงักความตื่นเต้นฉายแววขึ้นในดวงตาของนางกำลังจะมีผู้หญิงถูกทำร้ายเปิ่นกงอยากจะเห็นว่าหญิงสาวผู้ไร้เดียงสาผู้นี้จะงดงามเพียงใดในเวลานี้ยังคงมีคนอยู่ในตำหนักมากมาย นางจึงอยากจะเห็นว่าคนหื่นกามแบบใดที่บังอาจก่อเรื่องเช่นนี้ในตำหนักบูรพาได้ สตรีผู้นั้นล้มลงกับพื้นด้วยความอับอายแล้วมองไปยังกลุ่มชายฉกรรจ์ที่เดินเข้ามาใกล้นางด้วยความตื่นตระหนก นางจะอ้าปากพูดอะไรบางอย่างออกมาแต่ด้วยคอที่แหบแห้งของนาง นางจึงพูดออกมาด้วยเสียงแหบอย่างตะกุกตะกักเจ้าพวกเจ้าจะทำอะไร สาวน้อยข้าเห็นว่าตอนที่เจ้าอยู่บนเวทีเจ้าเล่นกู่ฉินได้เก่งกาจนักข้าจึงอยากจะถามเจ้าว่าเจ้าจะเล่นอย่างอื่นได้ดีเพียงใดชายชุดสีครามองค์ดูหญิงสาวล้มลงกับพื้นด้วยท่างที่น่าสงสารสายตาของเขาเปี่ยมไปด้วยความปรารถนาที่ไม่อาจควบคุมได้มุมปากของเขามีน้ำลายไหลออกมาด้วยความหื่นกระหาย หลังจากคนที่อยู่ข้างหลังเขาได้ยินเช่นนั้นก็มองหน้ากันแล้วแสยยิ้มก่อนจะหัวเราะเสียงดังพร้อมกัน เจ้าหญิงสาวเริ่มหงุดหงิด ข้าหรือข้าทำไมข้าจะบอกให้ว่าวันนี้เจ้าต้องเชื่อฟังหากไม่เชื่อฟังก็ต้องเชื่อฟังหากเจ้าปรนนิบัติข้าเป็นอย่างดีข้าก็จะพึงพอใจและอาจจะช่วยไถ่ชีวิตสมมของเจ้าออกจากเจ้าสำราญราวเมามายในความฝันก็เป็นได้ เขาหวังจะได้เชยชมความงามของนางมานานแล้วไทจือเคยเชิญสตรีผู้นี้มาหลายครั้งแต่ทุกครั้งที่งานเลี้ยงจบลงนางก็จะรีบกลับไป ดังนั้นเมื่อเห็นนางวิ่งไปที่สวนตามลำพังพวกเขาจึงรีบตามมาอย่างแทบจะทนไม่ไหว ไม่คิดว่าวันนี้จะโชคดีถึงเพียงนี้เนื่องจากตอนนี้ทุกคนกำลังจัดงานเลี้ยงอยู่บริเวณสวนหลังตำหนักจึงมีคนน้อยมาก อีกทั้งยังเป็นมุมเปลี่ยวที่ซ่อนอยู่หลังโขดหินด้วย ฉะนั้นไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรก็จะไม่มีใครรู้เห็นฟ้าเป็นใจให้พวกเขาแล้ว เมื่อพวกเขาคิดเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นไปทั่วทั้งร่างกายและจิตใจทุกคนมีท่าทางหื่นกระหายอย่างสุดขีดดวงตาของชายที่เป็นหัวหน้ามองไปยังสองคนข้างหลังเขาจากนั้นทั้งสองก็เข้าไปจับแขนของนางแล้วปิดปากนางไว้ไม่ให้ส่งเสียงร้องได้ เมื่อเห็นเช่นนี้คนหื่นกามในชุดสีครามก็ไม่อาจควบคุมความตื่นเต้นในร่างกายของเขาได้อีกต่อไปเมื่อเขากระโจนเข้าไปหานางรูม่านตาของหญิงสาวก็หดตัวลงทันใดน้ำตาแห่งความสิ้นหวังไหลออกมาจากดวงตาที่ตื่นตระหนกของนางและเมื่อนางรู้สึกได้ว่าชายกระโปรงท่อนล่างของนางกำลังถูกเปิดออก นางก็หลับตาลงด้วยความสิ้นหวัง